stream ใหม่ป่ะครับแม่นแม่นหลาย stream ใหม่ครับเป็นเป็นม่วนๆไป
โอ้ยเจอรถเรือ
โอ้มีรถไฟด้วย
เอาหันเกี่ยวเขารถไฟมาเด้อ
แข่ง แข่งแข่งกับรถไฟเลยครับผม
โอ้โห
ติดตามด้วยนั่น
ไม่ได้
ขวาขวา
ไม่ไม่
เอา
ขวา
เกือบ ติดตาม
<laughs>
โอ้
เออรถไฟต่ำรถไฟต่ำ
นี่ผมแข่งแข่งกับรถไฟฮะ <laughs>
เอาขวาขวาใช่ไหมพี่อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
ลืม
เอาแข่งกับรถไฟครับแข่งกับรถไฟ
โอ้ยแต่รถ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
แข่งกับรถไฟ
มาอีกรอบครับมาอีกรอบ
ป้ารถผู้ใดขึ้นเร็วแต่ผมนะรถสร้าง
โอ้โหเคอรี่ลัดทุ่ง
เต็มหน้าบอย
โอ้ รถเขาป่า
เออ
อืม
เอาเอาเอาพี่ผมเลยไหมโอ้ชิบหายแล้วพี่
รถไฟมา รถไฟมาหัวหน้าบอยไปไปไป
พี่
รถไฟมาหัวหน้าบอย อย่าเบาอย่าเบา
ลัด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 กัน
มีแต่คนฝ่าเลย
หายแล้ว